ด้านหน้าต่อเนื่องคอคิวไปน็อกแบ็กเซเว่นมาได้อีกหนึ่งทีแล้ววิ่งทะลุประตูออกมาเพื่อจะซ้ำเลยทันทีครับแต่เขาดึงตัวเองกลับขึ้นมาได้ด้วยเข็มแล้วมาเล่นกันต่อยาโกไปแจบอีกด้านเฉยเลยไฟตรงนี้มีคนเยอะขนาดนี้ยังไม่สนใจที่อื่นได้ยังไงครับทีมฟอลคอนสิบสอง elim แล้วไถต่อที่ด้านหน้าหายไปก่อนอีกหนึ่งคนข่าวอูเซเว่นโดนยิงน็อกลงไปและเหลือคนสุดท้ายแต่ว่าโดนยิงน็อกเพจคืนมาจากปีเตอร์ครับทีมฟอลคอนตัดสินใจเคลียร์หลังก่อนครับ
เอาให้จบเอาให้จบเอาให้จบ คนอยู่ อย่าพึ่ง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 
เหมือนจะเป็นอาร์
อย่าพึ่งเอานู่นก่อนโอ้โห
อาร์คิวอันดับสองไหมไม่ได้ครับเรียบร้อย เอ จี หายไปอันดับสามเหลือคนเดียวทีมฟอลคอนมาแรงจัดเก็บไปหมดทุกคน ยี่สิบแปด elim กับ Booyah ใน map แรกครับ
โอ้โหเต็งแชมป์ถือกำเนิดครับโดดแรกทำได้ขนาดนี้ยี่สิบแปด elim บวกอีกหนึ่ง Booyah ทั้งหมดสี่สิบคะแนนครับ
บวกพอยรัสเป็น สี่สิบเอ็ด
โอ้โห ตัวดิวสวนวันมอมาอาบะไปเก็บรถคลายมาอาบะเก็บรถคลายได้เก็บ แอล พี ที ได้จบอันดับเก้าไปเหลือแปดทีมแต่ เอ จี กับฟอลคอนยังไงกันไกลกันเกินไป
ครับเอดักหน้าฮะ
ห่างกันเพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกลคาราเมลปาระเบิดยับไปก่อนปาทางหน้าตัวสเปรย์ออกมาตัวออนไฟจะเข้าไปแต่ว่าติดไอวอลมีคอนคิวที่ปาระเบิดอยู่ในบริเวณวงนอกเหมือนกันแล้วคนที่ล้มลงไปก่อนเป็นตัวปีเตอร์สต็อปล้างได้ครับสต็อปก่อนปีเตอร์มาแล้วคาราเมลกดคอนคิวทางด้านตัวของฟาคอนคิวหายไปออนไฟร่วงเหมือนกันเป็นเอจีได้เปรียบสุดๆครับเหลือแค่วันบอลคนเดียววันบอลปักขึ้นมากันจริงแต่ว่าไม่ไหวปักเข็มมาอีกรอบสุดท้ายหมดเลยด้วยระเบิดไฟตรงนี้ตรง
เรียบร้อยครับ
เอ จี มีคนน็อกดาวน์แค่คนเดียวคือคาราเมลฮะแล้วดึง
เข้าไปเล่นในวงเจอกับบ้าน อาร์ อาร์ คิว ตรงนี้น่าจะเล่นเลยโยนใบออกไปก่อนเอาโดนกันทั่วหน้าครับตรงนี้สี่คนของ อาร์ อาร์ คิว พยายามจะเจาะไอวอลลงไปไอวอลมันแข็งเหลือเกินแล้วปีนเข้าไปเล่นด้านในแล้วก่อนระยะมาอ้อมด้านหลังตรงนี้เมายิงปีเตอร์น้อยไปก่อนแล้ววันมองกับออนไฟหายไปสามมีคอนคิวยืนให้อยู่คนเดียวเป็น last man standing พยายามจะดึงเพื่อนกลับมาครับแต่ดัชยังคงยิงฟรีอยู่ในไฟด้านในคอสคิวคนสุดท้าย
วันมอยังไม่ตายนะครับวันมอยังไม่ตายคอสคิวหาจุดอยู่เมื่อกี้เทรดมาได้หนึ่ง elim แล้วด้วยแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่ อาร์ คิว ครับ อี โว อีสปอร์ตมาเป็นมือที่สามอีกแล้วแบบนี้ฟอลคอนน่าจะจบครับ
ขอแจมครับขอเจาะจากด้านนอกเข้าไปด้วยแล้วทีมฟอลคอนจบสิบโอ้ย
โอ้โหอันดับสิบ ไปเก็บดัสมาแล้วสายฟ้าตามไปเก็บบุรีรัมย์ด้วยโตเกตไฮเหมือนจะเหลืออยู่แค่คนเดียวครับบุรีรัมย์กำลังจะจบอันดับที่เก้าทางหน้าตัวมาไปเก็บโมชิมาไดมอนด์ไปเก็บดิวมาด้วยครับทีมไทยยังคงยิงกันเองด้วยจำนวนที่เยอะกว่าแล้ววันบอลกดตรงนี้มากล้องตัดมาให้ดูตามมาลื้อตัวเกตไฮเกตไฮออกซ้ายคอคิวหาอยู่สุดท้ายเกตไฮล่วงลงไปครับทางหน้าตัวบุรีรัมย์ทำได้ดีที่สุด
โอ้โหวงมันไกล โอ้โหฟอลคอนไปประทัดเก็บมาได้สามแต้มครับเกตไฮล่วงลงไปหายไปก่อนพีสปอร์ตหายออกไปเลย
บุรีรัมย์ โดนยิงอยู่ทางหน้าตัวฟอลคอนกำลังจะไหลเข้าไปครับแล้วมุมดีนะถ้าเกิดดูจากมุมนี้ฟอลคอนมีโอกาสจะคว้า Booyah ได้ครับไหลลงมาในตรงนี้แล้วแนชูไมเนอร์แนชูไมเนอร์ล่วงแล้วทางด้านตัวเจนเราเสียไปโจนาวิ่งไปต่อวัฒนาตามไปเก็บตรงนี้แล้วได้เป็นทางด้านตัวอีรีมาเหลือสามทีมแปดคนฟอลคอนมีโอกาสมากที่สุดครับอยู่กันครบสุดๆเลยต้องดวลกับอีวอตีสปอร์ตในไฟสุดท้ายอะ
วันมอได้แต้ม และหาย เอบักอยู่ไกล สิบหกอีลิม หนึ่งต่อหนึ่ง ไฟ ไฟเต็มไฟเลยครับแบบสามต่อสี่เอบักเลือดเต็มมาเอฟคอนโดนยิงหายไปก่อนวันมอยิงได้แล้วซ้ำสเกลไปเลย
ใจเย็น อาบักมาตรงนี้วันบอเก็บเอฟก่อนได้แล้วปีเตอร์เก็บเลมาปีเตอร์เก็บเลมาเหลือคนสุดท้ายครับตัวแค่ Booyah บุรีรัมย์จบอันดับสามไปตัวทางด้านฝั่งฟอลคอนวิ่งไปแล้วอย่าผิดพลาดใจเย็นๆไอ้น้องแล้วไปตรงนี้เก็บอาบักได้เป็นทางด้านตัวฟอลคอนคว้า Booyah ในตอนสุดท้ายอะ
สี่ต่อสอง คนเดียวคนเดียว เรียบร้อย ทีมฟอลคอน แชมป์แน่นอนครับคะแนนยังไงก็ฉีกครับ คะแนนสิบแปด
แบบนี้ครับ
elim กับ Booyah สามสิบคะแนนครับ
ถ้วยจะไปอยู่กับใครที่ไหนได้เลยครับ มีโอกาสเป็นฟอลคอนมากที่สุดครับในทัวร์นาเมนต์นี้
อูนิดเดียวจริงๆเมื่อกี้นี่ position โคตรดีอะ
อือหือ
เดินไถจากด้านบนลงมาคือยิงฟรีหมดเลยทุก fight จนถึง fight สุดท้ายครับเป็นการปะทะกันระหว่างสองทีมครับทีมลุ้นแชมป์ทั้งคู่เลยครับ
โอ้โห อีวอครับ
แล้วนำมาตลอดทั้งวันน่ะ
น้ำตาจะไหลครับอีกก้าวเดียวก็จะได้คว้าแชมป์อยู่แล้วแต่สุดท้ายฟอลคอน น่าจะปาดได้ครับแล้วคะแนนตรงนี้บอกไว้เลยว่าครึ่งหนึ่งมาจากการเล่นโดดแรกโดดเดียวครับ
และโดดสุดท้ายอีกโดดหนึ่ง
แล้วโดดสุดท้ายอีกโดดหนึ่งเท่ากับว่าฟอลคอนวันนี้จะพูดกันจริงๆสองโดดเอาแชมป์ครับ ทีมไทยทำได้ครับใน Esports World Cup ครับจารึกเป็นทีมแรกแน่นอนครับ ที่เหลือที่ต้องไปลุ้นเนี่ยคือลุ้นว่าฐานถ้วยของเขาที่เป็นสามเหลี่ยมเนี่ยจะมีชื่อทีมไหนอยู่ในนั้นบ้างครับ แล้วมันบังเอิญเหลือเกินนะที่ทีมไทยเนี่ยไปสี่ทีมพอดี
อืม
คือถ้าเกิดตัวฟอลคอนเขาเอาสามทีมเป็นทีมไทยหมดเลยเนี่ย
เขาก็จะอยู่ตรงกลางเป็นเป็นแชมป์แล้วก็มีทีมไทยเป็นเพื่อนของพวกเขา
ใช่ครับ ก็จะครบเลยครับ
เดินทางร่วมกันมา
โอ้โหวันนี้บุรีรัมย์เล่นไม่ออกครับกลายเป็นฟอลคอนที่เล่นไม่ออกเหมือนกันแต่ว่าตุนโดดแรกไปเยอะแบบเวอร์จัดๆครับ
โอ้ดีต้องบอกว่าให้ภาษีโดดแรกเยอะเลยเพราะว่า
ร้องไห้ครับน้ำตาของวันมอตรงนี้ท่านผู้ชม โอ้โห
คือมันกดดันน่ะ
มันกดดันมากครับ
มันกดดันมากครับแล้ว
ทีมฟอลคอนนี่คือทีมที่ภาษากายแย่ที่สุดเลยในบรรดาสี่ทีมจากทีมไทยวันนี้แย่กว่าทวิตเต็ดไมล์ที่คะแนนเขาตามเยอะซะด้วยซ้ำน่าจะกดดันตั้งแต่เมื่อวานแล้วพอมาวันนี้โดดแรกทำได้ดีขนาดนั้นมันไม่แปลกที่จะคาดหวังนะครับโดดสอง
อืม
สาม สี่นี่คือทีม
TEAM Falcons!
ฟอลคอน สุดยอดมากกันจังหวะไม่ถูก ทำไมน้องไม่ยกสักที
<laughs> เขารอเขารอสัญญาณอยู่
เขารอ เอ็ม ซี อยู่เราก็รอน้องยกเหมือนกัน
เออคือไอตัวของตรงกลางเนี่ยประกอบโล่กรอบจะเอาไปสลักไว้ในตัวของเหมือนกับคล้ายๆศิลาจารึกเลย
และ ครับ อืม ใช่ครับอยู่ที่นี่ครับ